สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกบริษัท Risco Entertainment จำกัดทุกๆท่านทุกโครงการและสวัสดีสมาชิกที่ติดตามข่าวสารของมิสเตอร์ ช.เล็ก สุโขทัย มาสวัสดีกันยามเย็นๆวันพฤหัสบดีที่สองกรกฎาคมสองห้าหกสามนะครับมาแจ้งข่าวความคืบหน้าเรื่องการเงินกันสักนิดนึงนะครับแต่ที่มีรายละเอียดเยอะและมากที่สุดนะครับก็จะเป็นนะครับในส่วนของการทำเทรดของบริษัท Risco นะครับผ่านโบรกเกอร์นะครับก็โบรกเกอร์ส่งเอกสารยืนยันมาอีกหนึ่งชุดนะครับเป็นเป็นเอกสารที่ บ่งบอกถึงนะครับการการเขาเรียกว่า แบ่งนะครับผลประโยชน์นะครับออกมาทั้งหมดทั้งหมดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งดูข้อมูลนิดนึงนะฮะทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าปาร์ตี้นะครับมีปาร์ตี้ A B C D E นะครับปาร์ตี้แรกนะครับอ่ารู้สึกจะเป็นของเจ้าของตั๋วนะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปาร์ตี้ที่สองก็คือบริษัทของโบรกเกอร์นะครับไทยเอเชียเซ็นเตอร์โฮลดิ้งนะครับได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บริษัทของอ่าเทรดเดอร์นะครับที่ตุรกีอ่าไม่ใช่ฮะที่โมซัมบิกนะครับที่โมซัมบิกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีบริษัท บี เอ็ม บี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและสุดท้ายเป็นที่ปรึกษาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบ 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 เป็น เก้าสิบ ห้า ห้า นะครับรวมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเป็นเอกสารที่การันตีนะครับว่าตอนนี้นะครับมันเข้าสู่ระบบการเทรดแล้วนะครับการซื้อขายแพลตฟอร์มเรียบร้อยนะครับก็คงจะอยู่ในกำหนดนะฮะอยู่ในกำหนดเลยนะครับคือเอกสารที่ส่งมาเนี่ยตอนนี้มันจะเป็นช่วงที่ที่ผมเคยกำหนดไว้นะครับถ้าใครไปฟังว่า ตั้งแต่วันที่สามถึงเจ็ดนะครับสามถึงเจ็ด จะเริ่มขบวนการเทรดนะครับตอนนี้เอกสารยืนยันมานะครับเอกสารยืนยันมาว่าคุณจะได้ส่วนแบ่งกี่เปอร์เซ็นต์แต่เมื่ออ่าคลิปก่อนหน้านี้ผมบอกแล้วว่า ไอ้ที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยงวดแรกได้มาแล้วอ่ายังนะฮะงวดแรกจะได้กี่สิบล้านยูโรนะครับลองกลับไปฟังคลิปผมนั่นคือรอบแรกนะครับรอบที่สองหรือ week ที่สองมันจะเพิ่มขึ้น week ที่สามเพิ่มขึ้น week ที่สี่เป็นต้นไป week ละห้าร้อยล้านยูโรนะครับจนกว่าจะครบสี่สิบ week อันนี้มันเป็นเอกสารยืนยันนะครับเรากล้าโชว์นะฮะทีแรกผมยังไม่กล้าโชว์แต่ในเฟซของอ่าโบรกเกอร์นะครับเฟซของท่านโบรกเกอร์เอามาโชว์หมดทุกหน้าเลยครับเพื่อจะยืนยันนะครับเพื่อจะยืนยันว่าเราทำถูกต้องและมาถูกขั้นตอนและกล้าโชว์เอกสารนะครับกล้าโชว์กันไปเลยว่าของเรามันจริงแท้แน่นอนแล้วนะครับเตรียมที่จะรอรับเงินนะครับวันนี้นะครับก็กำหนดก็คือวันพรุ่งนี้วันวันที่สามนะฮะเริ่มแล้วฮะสาม สี่ ห้า หกนะครับเจ็ดก็สาม อาทิตย์อ่าอ่าศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารนะครับก็ครบนะครับครบปุ๊บก็จะไปเริ่มจ่ายวันที่สิบสามแต่นะครับโบรกเกอร์บอกว่าตรงนี้นะครับตรงนี้มันอาจจะมาก่อนก็ได้เพราะว่าการเข้าแพลตฟอร์มเทรดเนี่ยเขาเขานับไว้ก่อนนะครับนับไว้ ห้าถึงเจ็ด วันแต่ถ้ามันเข้าปุ๊บแล้วมันสามารถที่จะตัดเงินมาได้เลยนะครับบัญชีของโบรกเกอร์เป็นบัญชี auto นะครับของธนาคารกรุงศรีนะครับเป็นบัญชี auto เงินสามารถที่จะเด้งเข้ามาได้ทุกตลอดเวลานะครับเมื่อมันเด้งเข้ามาปุ๊บโบรกเกอร์ก็จะโยกเข้าสู่บริษัทของ Risco ทันทีเพราะตอนนี้เราทำนะครับ เค วาย ซี เอกสารที่ผมทำมันเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อจะรองรับให้การตรวจสอบทางภาครัฐว่าเงินมันมาจากไหนที่ไปที่มามันคืออะไรแล้วคุณมีโครงการอะไรนะครับเรามีโครงการอยู่แล้วนะครับทุนพัฒนาชีวิต Risco ของเรามันมีองค์กรมีโครงการทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ งวดแรกนะครับเมื่อมันจ่ายมาที่ บริษัทของโบรกเกอร์นะครับโบรกเกอร์จะแบ่งให้บริษัท Risco เราทำ เค วาย ซี กันไว้ว่าเจ้าของคนที่หาเงินก็คือโบรกเกอร์นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของบริษัท Risco สามารถที่จะเข้าสู่โครงการต่างๆนะครับที่เราเขียนไว้หรือเป็นค่า ปันผลสำหรับคนที่ช่วยนะครับช่วยไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทางไม่ว่าจะเป็นค่าการ ฝากเทรดเจ็ดล้านตรงนั้นนะครับมันจะเริ่มมากระจายตรงนี้นะครับนี่คือมาแจ้งนะครับแจ้งให้ทราบว่าขั้นตอนมันมาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับวันนี้ถือว่ามันก็เป็นวันพฤหัสบดีถือว่าเป็นวันดีเป็นวันดีนะครับข่าวดีหลายๆอย่างก็เข้ามาเยอะนะครับเข้ามาเยอะ ในส่วนของงานในประเทศไทยนะครับหลายๆสายหลายๆสายนะครับ แจ้งมานะครับมีสายพวกถอนค้ำอย่างนี้นะฮะถอนค้ำก็บอกว่า แจ้งนะครับธนาคารต้องแจ้งสรุปผลนะครับสรุปปิดยอดนะครับเขาเรียกว่าสรุปปิดยอดอ่าครึ่งปีครึ่งปีนะครับเมื่อสรุปปิดยอดครึ่งปีให้จบนะฮะเมื่อวานถึงวันนี้นะครับน่าจะจบ <coughs> เมื่อจบแล้วสามารถที่จะ ประกาศในการ เขาเรียกว่ากระจายเงินออกนะครับกระจายเงินออกเข้าสู่ ระบบหัวสายได้นะครับก็ให้มันลุ้นกันตั้งแต่วันนี้นะครับช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับก็คงต้องรอข่าวกันในช่วงห้าทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มตอนดึกๆอีกทีนึงนะครับว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรให้ลุ้นหรือว่าหัวสายสามารถที่จะกระจายต่อได้เลยไหมนะครับแต่มันก็ต้องมาชี้แจงเรื่องข้อกฎหมายต่างๆนานาการใช้เงินต่างๆนะครับแต่ละสายจะต้องมาแจ้งให้กับสมาชิกนะครับตอนนี้ ทำไมผมพูดถึงเงินก็คือ Risco นะครับได้ลงทุนกับทุกสายนะครับ Risco ได้ลงทุนกับสาย Risco ไม่ได้ไปทำเองในส่วนในประเทศไทยแต่ Risco ทำเองก็คือในส่วนที่ช่วยงานโบรกเกอร์นะครับคือเทรดต่างประเทศนะครับนั่นคือส่วนของ Risco แต่ในประเทศไทยเราช่วยงานนะครับเราดันงานเราลงทุนกับแต่ละสายนะครับบางสายนะครับบางสายก็ ลุ้นนะครับลุ้นว่าเขาบอกว่าให้มาเซ็นรับยอดนะครับรอรอเซ็นรับยอดอยู่ที่แบงก์ตอนนี้นะครับบางสายรอเซ็นรับยอดอยู่ที่แบงก์ให้นับว่าศูนย์มีครบไหมถ้าศูนย์ครบปุ๊บคุณเซ็นรับนะครับเซ็นรับเสร็จคุณก็เอาสมุดคุณกลับได้เลยเพราะบางสายเนี่ยเขานะฮะเอาสมุดนะครับพูดง่ายๆคือเอาสมุดบัญชีนะครับไปนะครับไปรันไปรันแล้วก็อ่าก็จะอยู่ในช่วงของการตรวจสอบหมายเลขอ่ะตรวจสอบตัวเลขว่าครบไหมนะครับมันมีกี่พันล้านกี่หมื่นล้านกี่แสนล้านเขาไม่รู้นะอ่ะแล้วแต่ละสายเขาจะแจ้งกันนะครับและก็บางสายนะครับบางสายก็แจ้งมาก็คือ รอกฎหมายสากลครับ ตรงนี้ที่สำคัญครับรอกฎหมายสากล กฎหมายสากลคืออะไรตัวนี้ผมก็ยังไม่ปิ๊งนะแต่ที่ผมคิดเองนะครับเอาที่ผมคิดเองนะ ผมคิดว่ามันเกี่ยวกับกฎหมายสากลที่เราพูดกันอยู่ประจำก็คือเกสลาเนซาลา ถ้าใครติดตามข่าวจูดี้โนตมันจะบอกไว้ว่า กำหนดของอ่าเกสลาเนซาลามีอ่าเขาเรียกว่าคาดการไว้ว่ามีความเป็นไปได้สูงมาก ที่ประธานาธิบดีประธานาธิบดีของสหรัฐจะประกาศนะครับจะประกาศในวันที่สี่ นะครับถ้าประกาศในวันที่สี่เรื่องนะครับเรื่อง การ back up ทองคำนะครับเงินนะครับสกุลเงิน ยู เอส เอ็น ที่ถูก back up ด้วยทองคำนะครับประกาศใช้นะครับวันที่สี่รู้สึกจะเป็นวันชาติของอเมริกาหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็มามาติดตามกันดูนะครับถ้าประกาศถ้าเรารอกฎหมายสากลตรงนี้มันก็ต้องไปเริ่มวันจันทร์นะครับตรงไปตรงมามันติดเสาร์อาทิตย์ถ้าประกาศแล้วนะครับเริ่มวันจันทร์ที่เราบอกว่าให้เงินมันเอ่อมันเริ่มไหลจากต่างประเทศนะครับกระจายไปสู่ทุกๆประเทศทั่วโลกมันก็มีความเป็นได้ว่าตัวเลขหรือหรือเงินมันมาแต่ยังไม่ได้ประกาศให้ใช้นะครับอันนี้ผมผมวิเคราะห์เองนะวิเคราะห์เองว่าน่าจะเป็นการรอประกาศจากทรัมป์หรือเปล่าหรือนะครับอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับถ้าไม่ใช่พรุ่งนี้นะครับมันก็จะมีผมผมผมคิดว่าพรุ่งนี้มีโอกาสที่จะอ่า ไหลถึงหัวสายนะครับถึงหัวสายได้นะครับถ้าไม่ถ้าไม่ได้ไปรอประกาศของทรัมป์นะนะครับถ้ามันรอแค่ประกาศในประเทศไทยหรือนะครับสรุปนะครับก็เรียกสรุปปิดยอดนะครับของแบงก์ในประเทศไทยนะครับกลางปีเขาเรียกว่าครบหกเดือนสรุปปิดยอดหกเดือน ถ้าสรุปเสร็จนะครับก็คือเขาบอกว่าสรุปตั้งแต่เมื่อวานเราวันนี้น่าจะจบถ้าวันนี้จบปุ๊บมันสามารถที่จะ ปล่อยเงินได้ถ้าปล่อยเงินได้อยู่หัวสายพรุ่งนี้กระจายสู่สมาชิกเราบริษัทลิโกก็ต้องได้รับเพราะเราลงทุนหมดทุกทุกสายนะครับอันนี้ก็ถือว่าข่าวรวมๆนะครับส่วนทางลาวเขาบอกว่าเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะรอประกาศเหมือนกันเอ๊ะทำไมรอประกาศเหมือนกันหมดนะครับรอประกาศว่าให้กระจายเงินได้นะครับผมคิดว่า นี่คิดเองนะคิดเองอีกแล้วฮะผมผมชอบคิดเองเพราะว่าผมชอบอ่าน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 เสร็จแล้วก็มาวิเคราะห์วิเคราะห์ดูว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้แบบนี้จริงๆไหมถ้าใครฟังคลิปผมนะฮะพยายามเรียบเรียงนะครับไล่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 มาเลยนะครับหลังๆมาผมพูดถึงเรื่องเกซาร่าเนซาร่าและประกาศของจูดี้โนตและกำหนดมันรู้สึกมันจะถูกต้องหมดนะฮะกำหนดมันจะประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณประมาณนี้นะครับแต่ก็ต้องติดตามว่า มันจะเกี่ยวกับประเทศไทยไหมนะครับเพราะเราทำในเงินในประเทศไทยอ่ะนะครับทุกสายและ เราก็ทำ ประเทศเพื่อนบ้านอีกในลาวนะครับไทยในลาวลาวในลาวเราทำหมดทั้งสองนะครับนี่คือแล้วมันรอรอประกาศหรือรอกฎหมายสากลถ้ามันรอตรงนี้ทุกท่านครับวันจันทร์แต่ถ้า ไม่ได้รอตรงนั้นพรุ่งนี้มีลุ้นกันบอกได้แค่นี้นะครับก็ถือว่ามาแจ้งข่าวกันนะฮะก็ถ้าใครฟังแล้วงงๆนะครับฟังหลายๆรอบฟังให้เข้าใจนะครับฟังแล้วกดติดตามใน YouTube นะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะฮะท่านถ้าสมมุติว่าท่านกดที่เฟซนะครับแล้วมันขึ้นเลยนะครับคลิปมันเล่นให้ท่านกดไอ้ตรงข้างล่างนะครับบาร์ข้างล่างมันจะมีคำว่า YouTube เป็นภาษาอังกฤษกดตรงนั้นกดปุ๊บท่านจะเข้าไปสู่หน้า YouTube นะครับเป็นของ YouTube โดยตรงนะครับมันจะมีคำว่ากดติดตามท่านกดติดตามนะฮะมีคำว่าติดตามนะฮะกดเลยกดปุ๊บมันจะมีลูกกระดิ่งขึ้นกดลูกกระดิ่งนะครับกดลูกกระดิ่งแล้วเลือกทั้งหมดเวลาผมออกคลิปพอผมลงปุ๊บมันจะแจ้งเตือนไปในมือถือท่านท่านไม่ต้องมารอว่ามาเปิดเฟซดูมาเปิดไลน์ดูไลน์ก็เหมือนกันนะฮะ ถ้าขึ้นที่ไลน์เราเรากดปุ๊บ แล้ว มันบอกให้ติดตามให้กดติดตามเลยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งและกดเลือกทั้งหมดข่าวของผมจะไปถึงมือท่านอย่างรวดเร็วนี่คือสิ่งที่ต้องทำบางคนเห็นแค่ข้อความในเฟซเนี่ยย้ำเลยนะเห็นข้อความในเฟซ แต่อ่านแค่ข้อความนะไม่กดนะครับไม่รู้มันเป็นวิดีโอคิดว่าเป็นแค่ภาพนะครับเพราะว่าสวหลายๆท่านก็เล่นไม่เป็นถ้าเห็นในเฟซแล้วผมบอกว่าข่าวสารประจำวันที่ให้กดตรงรูปภาพเลยปักนะครับวิดีโอมันจะได้เล่นท่านจะได้ฟังนะครับจะได้ฟังว่าผมพูดถึงเรื่องอะไรนะครับอันนี้ก็ถือว่ารวมๆข่าวนะครับก็เดี๋ยวถ้ามีข่าวอะไรด่วนๆมาก็จะรีบแจ้งอีกนะครับบางทีมันก็มาตอนเช้าบางทีมันก็มาตอนบ่ายสายๆเย็นๆนะครับแต่ค่ำๆคงไม่มีเวลาทำนะครับก็มาแจ้งกันแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ถ้ามีความคืบหน้าในเรื่องอื่นๆไม่ว่าเว็บไซต์นะครับเข้าไปเยี่ยมชมหรือยังนะครับกดเมนูสามขีดดูนะว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะเชื่อมลิงก์นะครับแพลตฟอร์มของเงินดิจิตอลเข้าไปนะครับตอนนี้แพลตฟอร์มยังไม่ออกนะฮะต้องใช้เวลาทำสามสิบวันแล้วก็จะมีลิงก์การสมัครนะครับมันมันจะเป็นลิงก์ของสมาชิกนะครับโหมดการลงทุนทุกอย่างจะเข้าไปอยู่ในนั้นนะครับจะมี user มี password ให้รอกันอีกนิดนึงใจเย็นๆตอนนี้เราเร่งทำงานกันเต็มที่นะครับไม่ว่าจะเรื่องเอกสารเรื่องต่างๆนะนะครับวันนี้ก็ถือว่าพูดแค่นี้ก่อนนะครับพูดมาเยอะแยะมากมายนะครับคอแห้งแล้วนะครับเดี๋ยวก็ต้องไปหาอะไรกินกันสักหน่อยนะครับฝนตกพรำๆนะครับทุกอย่างกำลังจะสดใสนะครับขอให้ทุกท่านสุขสมหวังครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์ชอเล็กสุโขทัยนายธีรทัศน์ทรกนกสวัสดีครับ